สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอลวันนี้มีลีกวอลเลย์บอล หลายลีกครับวันนี้ แต่พลาดไม่ได้ลีกเกาหลีใต้ซึ่งสาวไทยลงแข่งครับ กัปตันชมพู่พรพรรณวันนี้ มาอีกแล้ว วันนี้ ผลงานจะเป็นอย่างไร 14 นาฬิกาครับ GS Caltex เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกัปตันชมพู่ GS Caltex คังซูวีและซินวา เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ กัปตันชมพู่ อาเบอร์ครอมบี้ สนุกหรือไม่สนุก ติดตามแต่ผมว่าสนุกนะ ยังไงซินวาไม่ยอมครอมบี้แน่ๆและกัปตันชมพู่ก็ไม่ยอมคังโซวีแน่ๆเหมือนกัน <laughs> เอามาสู้กันหน่อย บ่ายโมงไม่ใช่ครับ 14 นาฬิกาครับ อาจจะเวลาตรงกันกับลีกอื่นบ้าง แต่อย่าลืมลีกเกาหลีใต้ซึ่งไทยไปลงแข่ง มีทีมไทยแข่งมีสาวไทยแข่งติดตามชมติดตามเชียร์ตามเวลานะครับ เราว่าชมพู่นะ แล้วพบกันครับ